สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ก็ฤดูหนาวนะครับ มาพบกับบอโรดในสวนยาง อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาตามดูผลงานการฉีดฮอร์โมนไข่ไก่ แล้วก็หลังจากที่บอโรดทำคลิปไปว่า เปลือกยางนิ่มกรีดง่ายนะครับ แต่ว่า สิ่งที่ตามมาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าน้ำยางไหลดีขึ้นหรือปกติไหมครับ เดี๋ยวเราจะไปชมกันนะครับว่าวันนี้ ยางที่บาโรดใช้ฮอร์โมนไข่ไก่ในช่วงหน้าหนาวนี้นะครับ ว่าจะออกดีหรือจริงๆแล้ว ออกปกติอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันครับ อย่างที่เห็นนี่บาโรดหยอดกดแล้วนะครับ อันนี้ก็คือขึ้นมีดที่3นะครับ สำหรับถ้วย 1000 ซีซีนะครับ ก็ ถือว่า อันนี้ต้นนี้จริงๆแล้วก็ ออก ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ3มีดนะครับเนี่ย3มีดเกือบเต็มถ้วยแล้วนะฮะ ทีนี้ เดี๋ยวเราดูต้นอื่นนะครับ อันนี้ก็เป็น อีกต้นหนึ่งนะครับยาง 1,600 นะครับ ก็ถือว่า3มีด ก็ ถ้าถามว่าดีไหมก็สำหรับบาโรดคิดว่าก็พอได้ครับก็พอประมาณนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ออกล้นๆเหลือๆนะครับซึ่งกรณีของบาโรดนี้ ไม่ได้ใช้ยาเร่งอะไรนะครับ ก็คือต้น อยู่ในขนาดที่ไม่ใหญ่มากนะครับก็ถือว่าออกธรรมชาตินะครับ อันนี้หลังจากที่ใช้ อะไรนะฮะ ฮอร์โมนไข่ไก่ไปแล้วนะครับได้1อาทิตย์นะครับก็มากรีดก็ยางก็นิ่มอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ปริมาณน้ำยางก็ อันนี้เป็นถ้วย 1,500 ซีซีนะครับ ก็ถือว่า3มีดก็ได้เต็มถ้วย นะครับ ก็โอเคอยู่ครับทีนี้ ถือว่านอกจาก หน้ายางนิ่มกรีดง่ายแล้วนะครับเรายังได้ปริมาณน้ำยางที่ไม่ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับ ก็คือปกติ ถ้าเรากรีดยางง่าย ถ้าเรากรีดยางง่ายน้ำยางออกดีมันก็ เราก็ภูมิใจนะครับเนาะ นี่ก็3มีดนะครับ3มีด3มีดก็ประมาณนี้แหละครับ อาจจะเป็นด้วยที่ว่าหน้าต่ำด้วยนะครับ จริงๆแล้วจะบอกเพื่อนๆว่า ฮอร์โมนไข่ไก่นั้นไม่ได้เป็นยาเร่งนะครับแต่ว่า เป็นการบำรุงหน้ายางเป็นการบำรุง ส่วนของระบบการ เดินของท่อน้ำยางนะครับ แล้วก็การบำรุง ระบบการผลิตน้ำยางเช่น ใบ รากนะครับผม ไม่ใช่ยาเร่งนะครับทุกอย่างจะเป็นไปตามธรรมชาติทุกอย่างนะครับ อันนี้มีที่3เหมือนกันนะครับถ้วย 1,500 ซีซีนะครับ3มีดก็โอเคประมาณนี้ครับผม นี่ก็ หน้ายางจะนิ่มขึ้นจะสังเกตนะครับว่าต้นยางบ่าวโรจน์อาจจะไม่เนียนสวยนะครับเหมือนกับ หลายๆท่านที่กรีดเก่งบ่าวโรจน์ก็เอาตามความจริงก็คือแค่ไม่ให้เข้าแก่นนะครับ แค่ไม่ให้เข้าไม่ให้บาดเนื้อไม้ ก็ถือว่าโอเคครับผม ถึงจะไม่ต้องเนียนเหมือนกับ กระดาษทรายถูไว้นะครับ แต่ว่าแค่นี้ก็ถือว่าโอเคครับ สำหรับบาโรดนะครับ ก็คือ ก็ แค่ไม่ให้มันบาดเนื้อ ไม้ก็พอนะครับ ก็ถือว่าสามมีด นะครับที่เห็นขาวๆนั่นนะครับ ก็คือส่วนที่ไม่ออกก็คือได้ประมาณ เต็มปากถ้วยส่วนที่ออกดีก็จะได้เป็นลูกบอลนะครับสำหรับสามมีด นะครับ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับยาเร่งนะครับบ่าวโรจน์ไม่ใช้ยาเร่งปฏิเสธยาเร่งมา ได้หลายปีแล้วครับ นะครับ ก็ จะ อาศัย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็ฮอร์โมนไข่ไก่ช่วงหน้าหนาว ลมมันแรง อากาศมันเย็นทำให้หน้าแห้งหน้าแข็งเปลือกแข็งนะครับกรีดยากบ่าวโรจน์ก็ใช้ฮอร์โมนไข่ไก่นี่แหละครับ ช่วยบำบัด อาการเหล่านั้นก็ดีขึ้นมากมายนะครับกรีดง่ายนะครับส่วนน้ำยางก็ออกปกติของมันอยู่แล้วนะครับในช่วงหน้าหนาวก็ ปริมาณน้ำยางก็จะได้เยอะอยู่แล้วนะครับ ฮอร์โมนไข่ไก่ไม่ใช่ยาเร่งนะครับแต่ว่าทำให้กรีดยาง ง่ายขึ้นนะครับน้ำยางไหลปกตินะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณ ทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ